พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอนสารคดีข้าวไทย วิจัยพ้นวิกฤต
ข้าวไทยเป็นสินค้าเกษตรที่ขึ้นชื่อ และเป็นส่วนหนึ่งของวิถีไทย การปลูกข้าวให้ได้ผลผลิตดี และแข่งขันได้ในตลาดโลก ต้องแก้ปัญหาหลายเรื่องด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เหมาะสม สวทช ผลิตสารคดีอธิบายเรื่องนี้อย่างรอบด้าน ในชื่อ ข้าวไทยวิจัยพ้นวิกฤตนะครับ
นักวิจัยไทยช่วยแก้ปัญหาเรื่องดินเค็ม โดยการปรับปรุงดิน ช่วยพัฒนาพันธุ์ข้าวต้านทานโรค แมลง และทนน้ำท่วมได้ รวมถึงพันธุ์ข้าวที่ให้แร่ธาตุสูง ทำแอปพลิเคชันวัดสีใบข้าว และปุ๋ยสั่งได้ ช่วยลดค่าปุ๋ย แต่ไม่ลดผลผลิต ค้นพบเชื้อราบิวเวอเรีย ที่ช่วยฆ่าเพลี้ยได้ดี และปลอดภัยกับคน พัฒนาเครื่องสีข้าวขนาดเล็กสำหรับชุมชน แปรรูปข้าวไทยแบบใหม่ๆ ทำมาตรฐานฉลากคาร์บอนเอื้อการส่งออกเป็นต้น รับชมสารคดีชุด ข้าวไทยวิจัยพ้นวิกฤต ได้ที่เว็บไซต์ nastachannel.tv หรือสามารถใช้ชื่อค้นด้วย Google พัฒนานวัตกรรมโดย สวทช และหน่วยงานพันธมิตรจำนวนมาก พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช 02 564 8000